นี่เรามาลวกหอยกันครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างอีกที
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาสับแตงนะครับผม มึงคือใคร
มึงเคย
ผู้ชำคอ
อ๋อชื่อชมคอ
สับเป็นไหมล่ะ
มีไม่ค่อยขมมัน
เออคมได้ไงคมบัดมือ
ทำไร
ย่างหอย
ย่างหอย
ชอบหอยครับ ชอบหอยเป็นชีวิตจิตใจ
เหมือนบ่นอะไรจะกูอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
น่ะก็ไปซะอย่างนั้นน่ะ นะพี่เม่นนี่ไหม
เฮ้ยตัวเดียวอิ่มเลยเนี่ยเฮีย หอยใหญ่นี่ก็นะ
ตัวเดียวก็เกินผมชอบของใหญ่
นี่
ไม่ดูเมียผมอ่ะ
อันนี้มีเมียแล้วเหรอครับ
เพื่อน
เพื่อนอ๋อ
ย่างไงมันอ่อนวะ
ก็พยายามจะบังไฟหอยกู
ชิ้นกูอี
ย่างหอยครับ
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 มึงย่างไงวะชิ้นอะ
ไม่รู้นะ
ไม้มันอ่อนมามึงย่างไง
จัดการหอยก่อน แห้งๆนะแห้ง
ตับเพื่อนค้างไว้ที่ขอบล่างมันอะ
ฮะ ไหนวะ
ขอบไอ้เตาอะ เออที่คิวชี้อะ นั่นแหละ
ร้อนด้วยนะ อันเนี้ย นี่ขอบบนนี่
อันไหนขอบชีส พาม ไปใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ
โอเค
พาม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 
ผมเดี๋ยวเรามาหุงข้าวครับผม
พามพามพาม
เฮ้ยยะมุมมา
ลีลาเป็นเลิศ
เอาไม่ล้างเหรอ
ฮะเฮ้ยกูรูปแล้ว
ฮะ
ล้างแห้งไปแล้วเมื่อกี้
อะไร ได้อ่ะ
สารอาหารครบถ้วน
จะเหลีย กูล้างแห้งเรียบร้อย ไม่ต้องกลัว อันนี้ข้าวเราก็ได้นะครับ
เดี๋ยวไม่พอใจ
เฮ้ย
เอายังไม่ได้
ได้เลยวะ
อันนี้ว่าข้าวได้นะเพิ่งลงเมื่อกี้
เรียนแบบเม่นจิตสัมผัสไม่ได้หรอกนะ
ใส่หมดไปเลย
เต็มเลย
เราจะขึ้นหม้อดีกันนะ
นะครับ นะครับ
นะฮะ นะฮะ
นะฮะนะฮะ
เอาตาหอยเชอรี่ออกครับ ก่อนจะกิน
ตาห้อยอ่ะ
บอกเลยกินตาไปก็เมาเลยเนี่ย
ตา
ถึง
เมา
ห้อยน่ะ
แต่กินตาแล้วเมาไปไงไปดูคลิปข้างหลังอ่ะ
คลิปก่อนๆ
เออกินมาก่อน โอ้กินตาเข้าไปเมายุบหาย
ดูตาห้อยตุงเลย
เออ ตาหอยในกางเกงอ่ะ
ตาม่วงแป๊ดเลยนะ
หัวบ้านด้วยนะ
ตา
โอ้ยเคหัวบานด้วยนะ
วันตาเสีย
ไม่ไหวไม่ไหว
เห็นขี่มาระยะระยะ
หิวข้าวแหละดูออก
แล้วก็
ของเด็ด
ไม่ไปเตียบเยอะๆแล้วก็ไปย่างทีเดียวเนี่ยเขาแกะติดหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ
พี่เมนเอากูแล้ว
มึงอยากกินคนเดียวไอ้เหี้ย
ผมจะกลับแล้วไง ปึ๊บก็เข้าเตาไฟ ราคา350
อะไรอ่ะ
เตาไฟ
ต่อไปแล้วปะ
ทำได้ทุกอย่างนี่ไง
ฮัลโหล
มีกินหัวคิวอีกอะ
ใช่อเมริกา
กินหัวคิว 50 บาท ค่าโปรโมท
เออ
หมาล่าสไตล์ช่างตั้งแคมป์ ของเด็ดของดี
อะไรของมึง
อะไรของมึง
งานแทรกอะไรที่อ่ะ
อะไรของมึง
เสียงแทรกเข้ามาเลย
ติดฟัน
เหนียวสัตว์เลย
โอ้ตอนนี้เราก็มาหั่น หอยเชอรี่ให้ เป็นชิ้นบางๆนะเพื่อที่ว่าจะไปทำหม่าล่ากันครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรอดูตอนย่างนี่ครับผมจะได้ขอเวลาหั่นแป๊บ เรามาใส่ซอสย่างหอยครับผม
หอยอะไร หอยอะไร
หอยเชอรี่ไง หอยเชอรี่บาร์บีคิวเรา
ฮัลโหลเมื่อกี้หมาล่า
เอา หมาล่าโอ้ยปลาลวนนะพี่เบนถามปลาลวนเลย
เปลี่ยนเมนูใหญ่เลยอะจะไหวอะ
นี่เราก็ราด ที่เราทำไปก่อนนะน้ำหมักน้ำซอสที่เราทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ลงไป โอ้โห
รอยมันแห้งหน่อยนะ
ใช่ นี่เห็นไหม หอยเชอรี่นะไม่ต้องซื้อเลยนะไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย เรามางมหากันแค่ตรงเนี้ย
งมหาก็ได้
แป๊บเดียวได้แล้วนะ ผมว่านะช่วงนี้ โรคระบาดก็เยอะเราก็มาใช้ชีวิตแบบ
เศรษฐกิจเงี้ย
ใช่เรามาใช้ชีวิตกันในตรงในป่าในเขื่อนในอะไรก็ว่าไป นี่วันนี้ที่ผมมาทำคลิปไปนาวันนี้ มีคนละร้อยเท่านั้นนะคนละร้อยแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่เครื่องปรุงอะไรมาไหมเราก็มันทำกินหาหอยกันใช่ไหม
เออ ก็เนี่ยก็เราก็อย่างน้อยก็หอยก็เป็นกับข้าวเป็นกับแกล้ม่เป็นอะไรไป
ใช ใช่ จริงๆมาทำคลิปเนี่ยทีก็ สนุกนะมันแบบ คลายเครียดใช่มันพักผ่อนอะไรในตัว
มันพักผ่อนใช่มาเหมือนมาพักผ่อน
ที่เราอยู่ข้างนอกมาเราอยู่ตลาดมากอย่างนี่เปิดอู่ตลาด แบบ ปัญหามันเยอะยุ่งยากโลกนู่นโลกนี่อะไรก็ไม่รู้ ติดเครื่องเรือซะ
มึงว่าไอโดดีดดิเฮีย
แต่มาอยู่นี่ก็คือได้บรรยากาศนะลอง
ก็เหมือนเรามาพักผ่อนจริงอ่ะก็เรามาเที่ยวพักผ่อนจริง
ใช่ เอาจริง พี่ผมลองดูครับลองมาทำดูว่า มันช่วยได้จริงนะมันคลายเครียดแบบเราทำงานเหนื่อยมาใช่ไหม
ๆเหมือนปลดปล่อยอ่ะปลดปล่อยอ่ะ
ใช่ แบบมาคลายเครียดธรรมชาติเนี่ยมาย่างหอยกินนะ หาน้ำแล้วมาจิบเบาๆแหมเพลินนี้กันนะ
อืม
จริงมีความสุข
โคตรเพลินเลย
จริงมีความสุขมีความสุข ทุกคนคิดดูง่ายๆแล้วกันว่าใครจะไม่นั่งย่างหอยกินอยู่ที่บ้าน ใช่ไหม
เรื่องจริง มันได้มาก็ต้องมาแกะย่างโอ้โห
ใช่
สุดยอดแล้วบรรยากาศ
แล้วย่างอยู่บ้านมันก็ไม่ได้ feel มันต้องมา feel แบบ
ใช่มันได้บรรยากาศ
ธรรมชาติเงี้ย มาปลดล็อกนะ ปลดล็อกตัวเองปลดล็อกความเครียด
ปลดล็อกเคอร์ฟิว
ช่วงที่เราอังหอยเชอรี่อยู่นะ เรามาหมักปลากันดีกว่าครับผมที่เรา จับมาได้
ไปขโมยจากอวนเข้ามาปะโถ
จะบอกเขา เดี๋ยวเจ้าของอวนเข้ามา
มาแล้วมันเปื่อยมาแล้วอวนมันอะไอสัตว์ดักจัด
เดี๋ยวก็มาว่าเฮียกูใช้งี้
โอ้โห อวนไปเปื่อย
ใช้แบบขาด ใช้แบบขาดงี้ก็ว่า
อ๋อ มา
ดูงบ100 เดียวอ่ะ มีอะไรกินเยอะแยะ หาลักหาขโมยเขาแถวนี้นะ
จริงๆมาร้อยเดียวใครก็ขโมยบอกเลย ไอ้เหี้ยแม่งไม่รอดหรอก
ก็มาดักทิ้งไว้อย่างนี้ใครจะไปรู้อ่ะเราจะตีเบ็ดก็ไม่ได้ ฝางก็หมด
แต่อย่าเอาไปเยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่านี้เราดูแล้วว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาทิ้งไว้นานแล้วเราก็ไปดูสักหน่อย
อวนมันขาดหมดแล้ว
เดี๋ยวเราก็หมักได้ที่ละเดี๋ยวรอย่าง ผมตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว
สไวเวอร์พักผ่อน
เออ
ก็ได้บรรยากาศมา
อากาศนั้นหนาวอีกแล้วมันเอาเราอีกแล้ว โอ้ย เกาวันนี้จะมาแบบชิวๆ
โอ้ถ้าไม่ใช่ช่างตั้งแคมป์ก็ไม่เจออย่างนี้หรอก
ใช่เพราะเรามันช่างตั้งแคมป์ เซ็งเลย
เฮ้ย
ดูกระทะดูกระทะกระทะรองน้ำนะ
อ๋อ ซื้อมาลองน้ำผม
ซื้อมาลองนะยังไม่ได้ทอดไข่เลย
อ่าฮะ แล้วหอยอะไร หอยมาล่า
หอยมาล่าเราอยู่นี่ เห็นแน่ยังอยู่ดี
อย่างน้อยมีหอยมาล่ากินแล้ว
ไม่รู้ไม่อดแล้วรอตายคืนนี้ เฮ้ยคิวชมคอ วันนี้ไม่ได้ใช้กระทะนะโอเคเดี๋ยวไว้คลิปหน้า คลิปนี้ยังไม่ได้โปรโมท
กูบอก
เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้า
มันเพราะมันดู
คลิปนี้กูทันหันจริงฝนตกไอ้เหี้ยโอเค โหแล้วนี่มัน
มันพยาเต็นกันรู
เฮ้ย สวอลสวอล
เราดูแล้วฝนไม่ตก
วันนี้ว่ากะว่านอนสบาย เป็นไงล่ะ
สุดตั้งช่างตั้งแคมป์
โอ้ยเย็นน้ำขึ้นเลย
มีวันไหนคลิปไหนที่เราสบาย
เฮ้ย ถ้าไม่มีอุปสรรคไม่ใช่นี่ดิ
เดี๋ยว
ฮะ
หัวเปียก
โอ้เพราะเรามันคนหล่อไงต้องมีอุปสรรค
โอ้ยอย่างนี้ดูหัวกูแล้วกัน ไอ้เหี้ยเปียกคนเดียวจะไหวเหรอ
ดูน้ำอีก
เดี๋ยวกูลืมออกอยู่ได้ก่อนไอ้สัส
ดูตากล้อง ตากล้องกูชำระน้ำเลยนะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรเงี้ย
พอแท้
คือถ้ากูมาฝนต้องตก นะ
ทุกทีไม่ตก
นอนสบายสบายแบบเขาไม่นานสักคืนเอาจริง ไม่รู้เป็นอะไร เรามาลองออเดอร์เรา หอยเชอรี่หมาล่า อร่อย ฮะ
คำโต
เนี่ยตัวใหญ่ความโตอ่ะ ตัวใหญ่เลย ว้า
เฮ้ย
แตกตามด้วย ไง อร่อย
ถ้าไม่มีแตงดำ
เมา
มัน คือมันติดเปรี้ยวสำหรับคนกินเปรี้ยวหรือกิน
อ๋อ
อ๋อ
เค็ม ได้กินกับแก้มดำ
นะ
อร่อย
อร่อย
เอาเดิมเรา
มาเดี๋ยวเราเอามา ตำแตงครับผม มา
ครับ
ครับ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 
ทำกลางสายฝน
ครับครับ
แล้วเปียกหมด
กลางสายฝนน่ะคิดดูเลย
นะ ไอเกี่ยวเลยยังไม่ได้เลย
ทีนี้ผ่านไปก่อนค่ะเยี่ยม
นะอย่างว่ารูปแบบชีวิตเราก็ไม่ได้ดูอะไรมาเราอยากมาสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะ เอา
ก็รูปแบบชีวิตไง
ไม่ค่อยสนุกเลยเฮีย
ไอ้กันนั่นเลย
ฝนตก เปียกหมดเลยเนี่ย
เอาคนเรามันก็ ต้องเจอกันสักครั้งหนึ่งอ่ะ
เอา อาจารย์รู้ไหมผม พี่มีหลานนะวะ มาเรามาลองตำแตงนรกกันดูครับผมนรกอีกแล้ว
นะ นรก
นรกแตกอีกแล้วกู
ว่าเรากินเผ็ดเนาะ
หมดแล้วกูแสบท้องไม่หายเลย <laughs> วันนี้ลองแล้วมาเดี๋ยวลองดู
แจ่วหอย หอยนี่กินกับข้าว
ยังคงรสเดิม เผ็ดเหมือนเดิม โอ้ยแต่อร่อย ไปตอนนี้ก็ขอเร่งรีบหน่อยนะเพราะฝนตกหนัก
เด็ดที่สุด ตั้งแต่ช่างแคมป์มา คือเด็ดที่สุดในย่านนี้ครับ
เพราะเรามีแต่หอย
หอย
<laughs> ไม่เด็ดก็ไม่รู้ว่าไงนะเฮียมีแต่หอย ทั้งเด็ดทั้งเผ็ด ใช่ไหม มา
นะครับ
เรามากิน
เรามาส่งท้าย ด้วย
ก่อนนอน
คำตัวบรรยากาศฝนตก
ส่งท้ายก่อนนอนหนึ่งคำใหญ่ๆ
เอาพริกไหม
จัดไป น้ำไม่เยอะ มั่ว อร่อย ไม่พอใจแถมคำ
เป็ด เยี่ยม
ป่วยต้องไปเยี่ยม ใช่ตอนนี้ต้องไปเยี่ยมแล้ว
เยี่ยม ไปเยี่ยมโรงพยาบาลไง
เยี่ยมโรงพยาบาล ไปเยี่ยมโรงพยาบาล
อันนี้ขอตัวครับ
ขอตัวกินน้ำขอตัวกินน้ำ
มัน
ไปโรงพยาบาล
บรรยากาศถ้าฝนตกเราต้องเตรียมหาที่นอนนะ
ไม่ต้องขอตัวเลยขอไปโรงพยาบาลก่อน
หูอื้อหมดแล้ว
กินได้กินได้ ตักน้ำไหม
อีกคำได้ไหมอีกคำได้ไหม โชว์กล้ามดังนะ
จะร้องไห้แล้วตอนนี้ โอ้โหไม่เผ็ดเลยอ่ะ ไม่เผ็ดเลยตอนนี้ไม่เผ็ดเลยกินน้ำไม่หยุดเลย
ไม่เผ็ดไม่ว่าไม่มีที่นอนเนี่ยมันสำคัญคือไม่มีที่นอนเนี่ย เปียกหมด
มีแล้วก็นอนโรงพยาบาลไง
นอนเตียง นอนเตียงอย่างดี
เตียงปรับได้นะหมุนหัวยกสูงยกต่ำได้นะ
แป๊บเคยไปนอนเลย
เอ้ยดิ
ตอนนี้พวกเราขอหาที่นอนเนี่ยครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราช่างตั้งแคมป์ด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพราะพรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่มีคลิป
<laughs> น่าอยู่โรงพยาบาล
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในรีสอร์ท แห่งหนึ่ง
รีสอร์ท
ยังไงนอนสบายไหม
สบาย
สบาย
มันไม่เปียก
คิดดูนี่เราต้อง หนีมานอนในรถอ่ะ ไม่เคยมีนะช่างตั้งแคมป์ที่จะต้องหนีมานอนในรถเนี่ย เป็นคลิปแรกที่ต้องเข้ามานอนในรถอ่ะ เหนื่อยใจ
ไปแยกนอน
ขอตัวนอนครับตอนนี้ ได้เวลาละ
ก็ น่าจะได้เวลาตั้งนาน
เดี๋ยวดูตอนเช้าครับผม ของจะเป็นไงที่ข้างล่าง น่าจะเละ ตอนนี้ขอตัวนอนครับผม
นอน ต้องนอน
ครับ ผลงานเมื่อคืนแล้วครับรอบ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ ได้กุ้ง กับลูก ปลาซิว คือการนอนก็นะ แสนจะลำบาก ปวดหลังกันเลยทีเดียว พอได้พอได้ ไป ครับผมสำหรับ เมื่อคืนนะ เนี่ย
ฝนตกทั้งคืนตามสเต็ป
เมื่อคืนเลยแอบหนีนอนรถนะ ปวดหลังนอนก็นอนไม่ได้ หายใจไม่ค่อยออก
เนี่ยหน้าฝน
แบบนี้ก็ไม่มีอะไร
แล้วก็มาเที่ยวเรากลับมาพักผ่อนมาเที่ยวอยู่แล้วอ่ะ
รอแพเสร็จ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ อยู่เท่าเดิม
อยู่แล้วเด็ก
เลยไม่ได้ทำหาอะไรเลย
แต่ก็จะเพิ่งเบื่อเดี๋ยวรออีกแป๊บอีกใจเดียวนั้นเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน นะ สำหรับนี้ก็ เดี๋ยวต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ อย่าลืมเลย
กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ